สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรมาให้ดูเพื่อนๆจ๋า วันนี้เพื่อนอ่าลูกไปรับใบ อะไรเขาเรียกอะไรประอืมเรียนดีเด่นนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ได้มาแล้วแม่ก็อยากลองค่ะ แม่อยากลอง แม่อยากลอง อ่าแม่เลยเอามาใส่เองเลยจ้าเพื่อนๆ เพราะว่าลูกไม่ยอมให้ถ่ายค่ะเพื่อนๆจ๋า อัดแล้วเสียงมันหายค่ะเพื่อนๆ เสียดายจังเลย เสียงหายไม่รู้ไปโดนตรงไหน เสียงหายหมด นี่แหละค่ะเอามาโชว์เอามาอวดเพื่อนๆจ้าเอามาอวด เอามาให้พี่น้องชมด้วย ครั้งแรกในชีวิตเนาะลูกเราได้รับนะจ๊ะเนาะ อ่าฮะไม่รู้ว่าไอ้ใบนั้นพ่อเข้าไว้ไหนไม่รู้ พ่อเก็บไปละ นี่แหละค่ะเพื่อนๆความภูมิใจของพ่อแม่เนาะที่เห็นลูกได้รับ ประกาศนียบัตรแล้วเอ้ยเรียกก็เรียกไม่เป็นนะจ๊ะพี่น้องจ๋าข่อยก็ได้เฮ้อ นักเรียนดีเด่นนะจ๊ะเนาะ ขี้ดื้ออยู่บ้านเด้อจะอยู่โรงเรียนก็ยังได้อันดีเด่นนำเขาอยู่จ้ะ ท็อปภาษาอังกฤษจ้ะเพื่อนๆท็อปภาษาอังกฤษ นี่แหละก็เลยอยากเอามาให้เพื่อนๆชมจ้าเพื่อนๆจ้า เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะเอามาให้พี่น้องได้ ภูมิใจนำนะจ้ะพี่น้องอยากอยากให้พี่น้องได้ชมนำเนาะ โอ้ยจักสิบอกจั่งใด <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้อง ตอนถ่ายก็เบิ่งว่าเจ้าของเบิ่งอันนั้นดีอยู่ แต่ว่าเสียงมันหายแหมเพื่อนๆจ๋างงคือกัน เสียงมันหายไปไสบุนี่ อัดอีกอันอันหนึ่งนะเพื่อนๆไอ้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทิลีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ